สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าเช้าวันหวยออกนะครับเนาะ วันหวยออก วันนี้ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับเนาะ หลายคนไม่วันปันมือนะครับเนาะ เพื่อจะชนะให้ได้นะครับเนาะ หาข้อมูลมาหลายวันนะครับเนาะ วันนี้ก็ ที่ว่ามาส่งเข้าห้องสอบนะครับเนาะ ส่ง เอฟ ซี ทางช่องเข้าห้องสอบ ขอให้สอบผ่านกันทุกคนนะครับเนาะ สอบผ่านกันทุกคน สี่โมงเย็น ขอให้รับข่าวดี ขอให้ได้เฮดังๆนะครับเนาะ ขอให้สอบผ่าน ขอให้ได้กิน ชาบูหมูกระทะกันทุกคนนะครับเนาะ สอบผ่าน ใครที่ยังสอบไม่ผ่าน ปีที่แล้วก็ปีนี้ขอให้สอบผ่านนะครับเนาะ งวดนี้ ขอให้ได้คืนนะครับ ที่ว่าส่ง เอฟ ซี เข้าห้องสอบนะครับเนาะ ก็บ่าวทำก็ย้ำแนวทางของบ่าวสารคามด้วยนะครับ แล้วก็ มีแนวทางเลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ ในช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ มีตัวไหนมั่ง ตรงใจใครไหม ถ้าตรงใจจะได้ไปจัดนะครับเนาะ ตรงกันเยอะที่สุดคู่เดียวนะครับ คู่เดียวเลย ตรงใจใครไหม จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะ หรือว่าช่องทางไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับเนาะ เอาไปเรารู้กันนะครับเนาะ เรารู้กัน คอยสอบผ่านกันทุกคนนะครับ รัฐบาลไทยวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับเนาะ ศุกร์สดใส คอยมีความสุขนะครับเนาะ คอยสอบผ่าน ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพานุนให้อาหารปลาที่ สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ แถวๆบ้านนะครับเนาะ ใกล้ๆบ้าน พาทางทุนมาเตะบอลนะครับเนาะ เตะบอลเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาก่อนนะครับเนาะ ค่อยกลับบ้าน เหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เป็นธรรมเนียมนะครับเนาะ ถ้าไม่ให้อาหารปลาก็ กลับบ้านนอนไม่หลับนะครับเนาะ เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ปลาก็เยอะมากนะครับเนาะ วันนี้ถือว่ามาเส้นปลานะครับเนาะ เส้นปลา วันหวยออกนะครับเนาะ เส้นปลาค่อยสอบผ่านนะครับเนาะ เราสอบผ่านมาสามงวดติดนะครับงวดนี้ขอให้เป็นงวดที่สี่นะครับเนาะ สอบผ่านมาสามงวดติด งวดที่แล้วก็ได้ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับเนาะ งวดที่แล้ว ย้อนไปอีกแล้วก็ได้ หกสามนะครับเนาะ ย้อนไปอีก ย้อนไปอีกแล้วก็ได้สี่สามนะครับเนาะ วันนี้ขอให้สอบผ่านอีกครับเนาะ ขอให้สอบผ่าน บ่าวสามจะทวนแนวทางของบ่าวสารคามให้ อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เผื่อมีใครจดไว้หรือว่าแคปไว้ เดี๋ยวลืมนะครับเนาะ มีลืม ดูเผื่อบางคน ก็ดูลายสำนักนะครับเนาะ ลายสำนักลายอาจารย์ เผื่ออยากจะลองจัดกับบ่าวสารคามดูก็ ลองดูนะครับเนาะ ลองดู ทางบ่าวสารคามบนล่างนะครับ เน้นไปที่บนนะครับ เด่นเก้ารองแปดนะครับ เด่นเก้ารองแปด จับคู่เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก แปดสอง แปดห้า แปดหก หกคู่นะครับเนาะ ให้เน้นไปที่เก้าสอง เก้าหก แล้วก็แปดสองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลหนักไปที่บนนะครับเนาะหนักไปที่บนนะครับเนาะหนักไปที่บนเลย เน้นคือเก้าสอง เก้าหก แล้วก็แปดสองนะครับไม่รู้ว่าเป็น เข้าโครงการหารสองหรือเปล่าไม่รู้ครับเนาะถ้าเข้าโครงการหารสองก็ทักมาคุยกันพูดคุยกันได้นะครับเนาะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าตัวเน้น ติดโครงการหารสองก็ไปตัวอื่นก็ได้นะครับเนาะถ้าใครไม่อยากซื้อถือว่า เสียเปรียบก็ไปที่เก้าห้าก็ได้เนาะเก้าห้า แปดห้าก็ได้นะครับเนาะ แปดหกประมาณนี้ ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับเขาชุดกันอยู่ที่แปดสามกับเก้าสามนะครับเนาะ แปดสามกับเก้าสาม ถ้าเข้าโครงการหารสองก็ ถ้าชุดเน้นนะครับเนาะถ้าชุดเน้นเข้าโครงการหารสองเอาคู่ที่ไม่เน้นก็ได้นะครับเนาะ หรือคู่ที่กันก็ได้แปดสาม เก้าสาม เก้าห้า แปดห้าบาทซื้อหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ซื้อหมด แต่หนักตัวเน้นนะครับหนักตัวเน้น ดูก่อนว่าโครงการหารสองจะมาไหม แล้วก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวบ่าวสามให้ไป หลักร้อยคาดว่าเป็นเลขคี่นะครับเที่ยวนี้ <coughs> คาดว่าเป็นเลขคี่ เอามาใส่ตัวเน้นที่เน้นให้เมื่อกี้นะครับเนาะ หนึ่งสามเก้านะครับคาดว่าเป็นหนึ่งสามเก้าแล้วก็ห้า เอาหนึ่งมาใส่ก็หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าหก หนึ่งแปดสองนะครับ แล้วก็สามเก้าสอง สามเก้าหก สามแปดสอง ถ้าเก้ามาก็เก้าเก้าสอง เก้าเก้าหก เก้าแปดสองนะครับเนาะ ส่วนหลักห้าผมไม่ได้มาจับให้นะครับเนาะผมจะซื้อเองต่างหากนะครับเนาะ ซื้อต่างหากเดี๋ยวจะเยอะไปนะครับเนาะผมชอบที่สุดคือหลักหนึ่งกับหลักสามนะครับหลักหนึ่งกับหลักสามชอบที่สุด ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะใครชอบบนบ่าวสามก็จัดไปนะครับเนาะ จุดสามตัวลงทุนน้อยกำไรงามนะครับ เผื่อมันฟกเข้านะครับเนาะวันนี้มั่นใจนะครับเนาะค่อนข้างมั่นใจเหมือนเดิมคอยเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะคอยเข้าต่อเนื่อง คอยมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะครับเนาะ เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยเรา หลักสิบหลักหน่วยเรา เข้ามาสามงวด แต่หลักร้อยยังไม่ทำงานยังไม่สามัคคีกันครับเนาะต่างๆคนต่างไปครับเนาะ งวดนี้ขอให้มาพร้อมกันนะครับเนาะขอให้สามัคคีกัน ขอให้เข้าเต็มๆนะครับเนาะ หลักหนึ่งหรือหลักสามก็ได้นะครับเนาะหรือหลักเก้าก็ได้ขอให้มานะครับเนาะ โดนเราแน่นอนนะครับเนาะ แต่มั่นใจหลักที่ขีดเส้นใต้ให้นะครับหลักหนึ่งหลักสามนะครับเนาะก็ประมาณนี้ แล้วก็มาที่เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ บ่าวสามคัดให้นะครับเนาะ มาวางคัดให้ คู่เดียวเท่านั้นนะครับ คู่เดียวเลย ค่อยมีโชคนะครับเนาะ ค่อยมีโชค ก็จะมาเป็นบนล่างเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่ได้แยกให้นะครับเนาะ ชนกันปุ๊บออกมาเลยทันที คู่เดียวเลยนะครับ คือ ชนกันมากที่สุดคือแปดสองนะครับ รู้ตรงใจใครไหม ตรงใจเขาไปจัดได้เลยนะครับเนาะ แปดสอง คู่เดียวเลย ชนกันมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับ ในช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ ส่วนอันดับสองมีสามคู่นะครับเนาะ สามคู่ คือเก้าสาม เก้าห้า แล้วก็แปดสามนะครับ เก้าสาม เก้าห้า แปดสาม เลขสวยนะครับเนาะ เลขสวยมาก ก็ ครบถ้วนนะครับแนวทางวันนี้ ทวนแนวทางให้เบาให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ เผื่อมีใครตรงใจจะได้ไปจับไปจัดด้วยนะครับเนาะ เผื่อใครตรงใจใคร เผื่อคนเล็งไว้อยู่พอดีเลยจะได้มั่นใจเข้าไปอีกนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ เลขชนกันเยอะที่สุดคืออันดับหนึ่งคือแปดสองนะครับเนาะ แปดสอง อันดับสองมีสามคู่คือเก้าสาม เก้าห้า แปดสามนะครับ อย่ามาเป็นบนล่างนะครับเนาะ สี่คู่นี้ จัดไปนะครับเนาะ จัดไป วันนี้ก็ ให้ทุกคนสอบผ่านทุกคนนะครับเนาะ สูตรหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับ มีเวลาต่อให้ที่ลาวพัฒนาให้นะครับเนาะ ต่อจากคลิปนี้หลังสี่โมงเย็นลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จก็ พักผ่อนกินน้ำกินท่าแล้วก็ ต่อได้ที่ลาวพัฒนาสองทุ่มนะครับเนาะ สองทุ่ม ส่วนฮานอยนะครับ น่าจะลงช่องชุมชนให้นะครับเนาะ น่าจะไม่มีเวลานะครับเนาะ ฮานอยเราก็พลาดไปสองวันซ้อนแล้วนะครับเนาะ จับทางไม่ได้เลย สองวันซ้อนเลย โกซูบิกเลยนะครับเนาะ วันนี้ลงให้เป็นลงลงช่องชุมชนครับเนาะ เพราะว่า วันนี้มีศึกใหญ่ด้วย ศึกใหญ่ศึกเงินแสนคนน่าจะแบบ ไม่นั้นเท่าไหร่นะครับเนาะ น่าจะเน้นไปที่ศึกใหญ่แล้วก็ลาวพัฒนานะครับเนาะ แต่ลงให้นะครับเนาะ ลงช่องชุมชนให้ ใครกดติดตามไว้เห็นแน่นอนนะครับ ใครกดติดตามไว้ ใครสนใจแนวทางกดติดตามไว้นะครับเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนาะ บางคนก็ทักมาเลยว่าไม่ค่อยเห็นคลิปเลยแอด อย่างนั้นอย่างนี้ก็ ถ้าคือถ้า ถ้าเข้าชมคลิปนะครับเนาะ อยากจะให้กดไลค์ให้ด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเรากดไลค์ เอ ไอ มันจะจำเรานะครับเนาะว่าเราชอบแนวไหน มันจะขึ้นให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ เทคนิคนะครับเนาะ เอ ไอ จะจำเรา แต่ถ้าเราไม่กดไลค์กดอะไรเลยฟังเฉยๆก็ บางทีอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างครับเนาะ มันถือว่าเราชอบหรือเปล่าเราไม่รู้ ตอนที่เราดูรู้เราชอบหรือเปล่าประมาณนี้ ถ้ากดไลค์ปุ๊บเขา เอ ไอ จะจำเลยว่าเรารู้ว่าเราชอบนะครับเนาะ มันจะโผล่ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ประมาณนี้เทคนิคนะครับเนาะ แล้วก็ฝากไว้ที่นี้เนาะทุกคนเฮงๆรวยๆ คอยสอบผ่านกันทุกคนร่ำรวยๆครับเนาะตอนเย็น เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ